สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ป๊าด ลงทุนอีหยังอีกบัดนี้
กำลังมาซ้อมเบิ่ง อันนี้คือรถลำโพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ พี่น้องครับ นี่กำลัง รถมันมาสีแดง มันเป็นรถไปซื้อรถบริษัทมาสามคัน ก็เลยมาเฮ็ดเปลี่ยนสีเป็นสีขาว เปลี่ยนรองเท้าให้ใหม่ เปลี่ยนหยังให้ใหม่เบิด
ครับ ทุกอย่างใหม่เบิด
มารีเซ็ตให้ใหม่
ครับ
ครับ
มาบิวแต่พวกโครง
ไปที่นี่กัน พอขั้นตอนตัวนี้เสร็จก็ยีให้ช่างน้อย
ครับ
คนเก่าเจ้าเดิม
ครับ
มาขึ้นโครงสร้างให้
ครับ
ตู้ลำโพงก็สั่งไว้แล้ว ทั้งเสียงกลาง ทั้งเสียงเบส
เหมือนเดิม คือกันครับสาวน้อยตัว
คือกันครับ พอเฮ็ดอันนี้เสร็จแล้ว ผมก็จะเอารถคันนี้ไปวิ่งสาวน้อย แล้วก็เอารถสาวน้อยกลับขึ้นมา ทำให้มันเหมือนคันนี้ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนเสียงกลางใหม่
โอ้
ครับ
ที่ได้ข่าวแฟนคลับ FC ได้เว้าอยู่
เปลี่ยนเสียงกลางใหม่ แล้วก็ซ่อมแซมชำรุด อันใดที่มันชำรุดทรุดโทรม ตู้เบสมัน ครับ มันเย็น บัดทีนี้มีรถสี่คันแล้วบ่ต้องย้านบัดทีนี้ครับ
มีสำรอง
อันใดมีปัญหาเฮาก็ ครับ เพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้งานยังบ่เต็ม
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ 100
100 กว่าแล้ว
100 กว่า ครับ แต่ว่า
แต่ว่าสาวน้อยนี่เต็มเอียด
ครับ
ก็เลยถือโอกาสว่าคันนี้เป็นสำรองไปเลย
ครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดอีหยัง
ครับ
ถึงไหนอะไรยังไง
ถามก่อน ถามก่อน อย่าเพิ่งฟ้าว
ครับ
ลงทุนกับรถนี่หนักอีกบ่นี่ รอบนี้
เบ็ดเสร็จแล้วก็ตกคันละเกือบล้านนะครับ
นั่น พี่น้องครับ มันบ่
เฉพาะรถ อันนี้คือเฉพาะรถ บ่ทันได้มีโครงสร้าง
มาเฉพาะโครง
ครับ
กับหัวเก๋ง แต่ว่าหัวเก๋งได้มาก็บ่แม่นแบบนี้
มันเป็นสีแดง
สีแดง
สีแดงแบบอยู่ข้างๆ
แบบข้างๆ พุ้นเนาะ
แม่น
แล้วก็มาบิว มาแต่ง มา
ครับ
เปลี่ยนอะไรใหม่เบิด ให้มันเป็นแบบว่า
เพราะว่าเครื่องมันดี
ครับ
สีมันดี
ครับ ผมมาบิวใหม่เบิ่งพี่น้อง งามบ่
นี่แหละคนเฮ็ดให้
เอ้ย พวกน่ะ
นั่งต่อครับ
ผู้จัดการใหญ่ คุ้มเอาคักเนาะ
ขัดสีงามๆ
ครับ
เปลี่ยนจาระบีล้อ เช็คเบรก เช็คช่วงล่าง
อีหยังก็บ่ผ่านสายตาพ่อแต้มครับ ผ่านสายตาพ่อแต้มไปบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเต็นท์รถนี่เด้ มือสองมาก่อน
เปลี่ยนยางใหม่เบิดเลย
เปลี่ยนเกิบ เปลี่ยนโช้ค
เป็นหมื่นเลยเสียบี้เลย หกเส้นก็ 60,000 บ่ได้
เปลี่ยนลูกปืนใหม่เบิด เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนเพลา เปลี่ยนแหนบ เปลี่ยนโช้ค
ครับ นับหนึ่งใหม่เริ่มต้น
นับหนึ่งใหม่เบิด เบิ่งโครงสร้างครับ
นี่สังกะสี
ผู้ใดเจ้าภาพอยากจ้างสังกะสีก็ได้เด้อ เสี่ยนนท์เพิ่นก็มีสังกะสีครับ เบิ่งดู บิวอินใหม่ เปลี่ยนโช้ค ปาด
ยางก็ใหม่เลย
ยางก็ใหม่ครับ
พร้อมแล้ว
เนี่ย
พร้อมอีก
บัดนี้ต่อ
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า ช่างนิด
ช่างน้อย
ได้เข้าแล้ว
เข้ามาเฮ็ดโครงแล้ว
เนี่ย อันนี้ก็จะเสร็จ อีกมื้อสองมื้อก็จะเสร็จแล้วนะ
บัดนี้มีสองหน่วยแล้วตั๊วบัดนี้ บ่ได้ย้านแล้วตั๊วบัดนี้
ครับ
สำรอง กลายเป็นสำรองไว้หน่วยหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าคิวงานมันเต็มเนี่ย
ครับ จากที่ไหนแล้วก่อน เดี๋ยวไปลองสาวน้อยก่อนนะ
จังซี่ไหม
ไปเทสอยู่สาวน้อย
เทสปิดวงเนาะ โอ้
เอาก่อน เอาก่อนปิดวงนี่แล้ว
เออ
ยังโจทย์ข่อยต้องแล้วพฤษภานี่แม่ ข่อยไปซื้อไฟ บอสโจเลยไปเข้าฉากหนังแม่
สิเอานี่ไปเข้าฉากหนัง
แม่น ตั้ง
ตั้งประชันกัน
แม่นครับ
โอ้ พี่น้องครับ
ไฟก็ไปซื้อ ไปสั่งเพิ่นมื้อ
เห็น
มื้อวาน
เสี่ยนนท์เงียบๆ เห็นพ่อแต้มเงียบๆ บ่แม่นนะครับ มาซุ่มอยู่นี่ เห็นบ่นี่ ซุ่มอยู่นี่
ครับ
เจ้าภาพเจ้างาน เห็นว่า เอ๊ะ มันสิเกิดขึ้นได้บ่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อย 2 นี่ เพิ่นเฮ็ด
เวทีฉาก
เออ เพิ่น
ก็จอนุชกับเฮียหน่อยเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
เฮ็ดเวที เฮ็ดฉาก
ครับ
แต่ว่าระบบเครื่องเสียง ระบบไฟนี่ครับ
แสงสีเสียงเฮ็ดอยู่นี่ครับ
เฮามาซุ่มอยู่ทางชัยภูมิ พี่น้องครับ แอบซุ่มตั๊วพ่อแต้มนี่ แอบซุ่มตั๊ว ได้รถมาครบแล้วแม่นบ่
ครบแล้ว รถครบแล้ว ครบแล้ว เหลือเนี่ย เก็บรายละเอียดนี่แหละ
ครับ
เปลี่ยนให้มันแล้วไปทีเดียว บ่ต้องกังวลเนาะ
แต่เพิ่นบ่ยากเด้ พ่อแต้มกับเสี่ยนนท์เพิ่นบ่ยากเด้ เพราะว่าเพิ่นมีแหล่งในการหาอะไหล่ เพิ่นฮู้แหล่งหาอะไหล่นะ เพราะเพิ่นเคยเฮ็ดเต็นท์รถมือสอง แล้วเพิ่นก็มีช่างประจำเพิ่นนี่อยู่แล้วนะครับ ส่ำรถได้รถใหม่แล้วนี่ สุดยอดดีว่ะ เพิ่น โอ้ ส่ำได้รถใหม่เพิ่นแล้ว บ่ธรรมดานี่ พ่อแต้มนี่ สุดๆ เลย
กำลังประกอบชิ้นส่วน
ครับ แต่ว่าพ่อแต้มเพิ่นหารถเก่งครับพี่น้องครับ บ่ได้ยากเลยเพิ่นหารถ หามาปุ๊บ ในราคาที่เพิ่นจับต้องได้ เพิ่นก็มาบิวใหม่ แต่เสี่ยนนท์ก็บอกแล้ว บิวนี่ประมาณตกไปนะ คันละล้านเนาะพ่อ
ครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
นี่ แต่ยังบ่ได้รวมเฮ็ดโครงสร้าง บ่ทันได้รวมเครื่องเสียง บ่ทันได้รวมค่าช่าง
ครับ
มารอติดตามแล้วกันครับนี่ครับ ต่อไปก็จะขึ้นป้ายนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่
แต่ว่าอยากให้แล้วภายในเดือนเมษานี่ คันแรกนี่ว่าบ่รู้ว่าจะจังได
โอ้
อยากให้
ปานนั้นเลยอะ
พูดถึงว่าไอ้คืนน่ะ จะระดมช่าง
อ๋อ
คือช่างน้อยนี่ให้ลาวออกแบบปุ๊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 บ
ครับ อีกอย่าง
พวกที่มาเชื่อมซอย
อีกอย่างคือเฮามีต้นแบบของหน่วยหนึ่งแหละแม่นบ่
แม่น
มันก็บ่ได้ยากเฮา
แม่น
หน่วยหนึ่งนั่นคือการทดลองของช่างน้อยเฮ็ดให้เฮา
แม่น
บัดนี้เฮาสิฮู้จุดบกพร่อง
ครับ
จุดแก้ไข อย่างหม่องวาง
ครับ
วางไอ้พาวเวอร์เนาะ
แม่น
เออ จุดบกพร่องเฮาคือพาวเวอร์
เฮาฮู้แล้ว สองฤดูกาลผ่านมา เฮาฮู้ว่าอันใดดีอันใดบ่ดีแล้ว
ครับ
ครับ
บกพร่องย้อนหยังว่าพาวเวอร์เฮามัน เดี๋ยวก็ได้ซ่อม หรือว่าเดี๋ยวก็ได้มีปัญหา นั่นแหละ จุดบกพร่องเฮา
เกี่ยวกับพวกน้ำพวกหยังนี่แหละ
แม่น
มันฝนตกฝนหยัง
น้ำมันรั่วใส่
ครับ
หรือว่าฝุ่นมันเข้า
ครับ
แล้วเฮ็ดให้พาวเวอร์มันฮ้อนมันไหม้
ครับ
นี่ล่ะ พ่อแต้มลาวฮู้จุดแล้ว ผู้ใดอยากปรึกษาพ่อแต้มก็ทักมาได้เลย ทางเฟซ อยากปรึกษา อยากหารือ อยากมา พ่อแต้ม ซอยครีเอทให้ผมแหน่ ซอยเฮ็ดให้ผมแหน่ ผมอยากเฮ็ดเครื่องเสียงไฮดรอลิกเหมือนพ่อแต้ม นี่ทักหาพ่อแต้มเลย
ก็ว่าเห็นช่างน้อยเฮ็ดมา มันบ่มีปัญหาเรื่องไฮดรอลิกเนาะ
ครับ
ที่ผ่านๆมาก็มีรั่วมีซึมในนี้หน่อยๆธรรมดา
ครับ
แต่ว่าน้อยเป็นน้อย ถือว่าเป็นน้อยเนาะ
ครับ
2 ปี 2 ปีมันบัก 500 งาน ที่ 500 งานแล้วเนี่ย
2 ปี 500 กว่างานไปแล้ว
ยกไฮดรอลิกบ่ขึ้นเนี่ยบ่มีจักงาน
บ่มี
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ
ครับ ถือว่าเฮามาถืกทางว่าไง เฮาก็สิมีปัญหานั่นน่ะ ที่อุบัติเหตุของเฮา แต่ส่วนน้อยครับ
ครับ น้อย
ส่วนน้อย
ก็ไปรถสี่คันมันนี่คือกันเนาะ
ครับ
แล่นซอยกันได้
เสียงดังอันนี้ได้เนี่ย เขาคลิป
เออ เพิ่นถู เพิ่นถู เอา พี่น้อง ฝากเบิ่งแยง ฝากติดตามครับ
ครับ
พ่อแต้ม เสี่ยนนท์
ครับ อีกบ่โดนจะได้ชมผลงานแล้ว ครับ
สิได้ชมผลงาน
เลยครับ ผู้ใดสนใจอยากจ้างการจ้างงานกับ 0619393915
ครับ
วงสาวน้อย วงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ตอนนี้ 120 กว่าคิวแล้ว
ครับ
ผู้ใดอยากจ้าง ติดต่อได้เลย
ครับ
ทั้งรถแห่เนาะ
ครับ
ทั้งสองหน่วย
ครับ
แล้วก็วงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
คุณภาพนี่แหละครับ อย่างที่ให้เห็น แค่รถลำโพงก็เกินครึ่งแล้ว เวทีอีกที่เห็นก็เกินครึ่งแล้ว เหลือแค่ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
ครับ
ฝากติดตามแล้วกัน แต่ว่าผมเชื่อในฝีมือ หัวแหลม หัวฉลาด หัวนำไหม เออ หัวผู้นำไหม จังได๋เราก็เฮ็ดได้วะ
ครับ
อีหลี เจ้าภาพบ่ต้องเป็นห่วง ผมว่า เห็น
หนังก็สิเฮ็ดบ่เนี่ยว่าติ
เห็นฝีมือทางด้านสาวน้อยแล้ว บ่ต้องว่าเป็นห่วงว่า โอ้ย บ่ทันได้เห็นภาพ สิกล้าจ้าง สิกล้าลงทุน สิกล้านั่นบ่ นู่นนี่นั่น ฝากเบิ่งแยง แล้วยังบ่พอสิเฮ็ดหนังอีกแม่นบ่
ครับ
นั่น หัวเพิ่นนี่ โอ้ย พุ่นละ
ปล่อยพฤศจิกานี่แหละครับ
ครับ
กะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ FC แฟนคลับเนาะ
แม่น
สาวน้อยบ่ทันได้มีเหล็กจักชิ้น บ่ทันได้มีรถลำโพง บ่ทันได้มีหยังคิวงานก็เข้ามาแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้หนัง ยังบ่ทันได้เปิดกองเลยครับ ก็มีคนจอง
ครับ
ครับ สุดยอดอีหลีครับ
แม่นครับ
สุดยอดน้ำใจ
จักคิว
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ส่วนใหญ่ก็เสี่ยนนท์
ครับ
กานต์ชัย อั่งเปา อ๋อมแอ๋ม ผู้ใดอีกประมาณห้าหกคิวนี่นะ จองแล้ว
ครับ
ให้พี่น้องแฟนคลับ FC ชมฟรี แต่ว่าโรงไหนถ้าติดตามอีกเทื่อนึง
ครับ
ถ้าตั้งตารอเลย เดือนพฤศจินี่ละ ครับ เพิ่นสิถ่าย ยกกล้องถ่ายเดือนพฤษภา พฤศจิเข้าโรง ฝากติดตามผลงานแล้วกันว่าชื่อเรื่องอีหยัง ชื่อเรื่องเพิ่นอุบไว้ก่อน เพิ่นคิดชื่อเรื่องได้แล้วนะพี่น้อง แต่เพิ่นอุบไว้ก่อน ฝากเบิ่งแยงติดตามแล้วกันคลิปนี้ ขายบัตรตัว
ครับ มื้อแลงก็จะเป็นโชว์พ่อลูกคู่บุญแท้แน่นอนนะครับ
ครับ
มื้อแลงบัตร 129 บาท
ครับ
ครับ บัญชีเดิมมาใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ครับ
พี่น้องครับ
ครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เบิ่งพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่ของแท้กับเครื่องเสียงนนทนันซาวด์ คือหยังก่อน หยังก่อน
โอ้ย บ่ทันได้ตั้งชื่อเลยเนี่ย
เอา ก็เฮ็ดไปแล้วแม่นบ่ โลโก้ก็เฮ็ดไปแล้วไหม
N Audio ดิ
N Audio N หยังอ่ะ ฝากเบิ่งแยงแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ